ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆช่างทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการรีวิวนะครับ ตัวไฟฉาย UV ของตัวยี่ห้อ Mechanic นะครับ ตัวนี้มีมา 2 รุ่นนะครับ มี Q1 กับ Q2 นะครับ เป็นสีดำกับสีน้ำเงินนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า Q1 กับ Q2 เนี่ยแตกต่างกันยังไงนะครับ เบื้องต้นเลยนะครับ ภายกล่องภายนอกเนาะก็จะบอกว่าตัวแลมตัวนี้ครับ เป็นไฟฉาย UV นะครับ มีปุ่มเนี่ยให้เราสำหรับกดเนี่ย2ปุ่มนะครับ แบบตั้งเวลากับปุ่มเปิดปิดนะครับผม2ปุ่มเนาะเหมือนกันนะครับ หน้าตาเหมือนกันไม่แตกต่างกันนะครับ แต่แตกต่างกันตรงที่ถ้าเป็นตัว Q2 นะครับ สีดำตัวนี้จะมีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ แบตขนาด 400 มิลลิแอมนะครับ ตัวนี้เห็นไหมตัว Q2 จะมีแบตในตัวนะครับผมเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันเลยนะครับผม ปั๊บ นี่คือ 1 ลูกนะครับ นี่ตัว Q1 ครับ ปึ๊บ ตาเป็นแบบนี้นะครับ ครับ Q1 กับ Q2 ก็หน้าตาเหมือนกันนะครับ จากที่จับดูนะครับ น้ำหนักนะครับ ตัว Q2 จะเยอะกว่า เพราะตัว Q2 ตัวนี้จะมีในส่วนของตัว เขาเรียกว่าแบตเตอรี่ในตัวนะครับ ตัว Q1 ไม่มีแบตเตอรี่นั่นเองนะครับผม หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะมีสวิตช์ อันแรกก็คือ time นะครับ ก็คือกดตั้ง เวลาเนาะ มี 30 วิกับ 60 วินะครับ กับปุ่มปิดเปิดก็คือเปิดแล้วก็พอถึงเราพอใจแล้วมันแข็งแล้วเราก็ปิดนั่นเองนะครับผมตัวนี้เนาะ จากที่ส่องดูนะครับ ตัวหลอดไฟนะครับ ตัวหลอดไฟเนี่ยเขาจะให้มาที่ 2 หลอดนะครับ หลอดเขาเรียกว่าหลอด UV นะครับ ให้มาทั้งหมด 2 ดวงนะครับ ตัวนี้เนาะเดี๋ยวเรามาลองเทสนะครับว่า มันเป็นยังไงบ้าง ถ้าสมมติว่าอย่างตัวนี้มีไฟมีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ เราก็กดเปิดตัวนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมี บอกสถานะว่า30 วิ ถ้าเรากดอีกทีนึงก็จะเป็น 60 วินะครับ แล้วก็มันจะนับเวลาถอยหลัง พอถึงเวลาปุ๊บ มันก็จะตัดนะ ส่วนปุ่มนี้ก็จะเป็นการปิดการเปิดไปเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับ อันนี้คือมีแบตเตอรี่ในตัว ส่วนตัวฝั่ง Q1 ตัวนี้ไม่มีแบตเตอรี่นะครับ ถ้าเรากดเนี่ยมันก็จะยังไม่ติด เราจำเป็นจะต้องเสียบ สายนะครับ สายชาร์จเข้ากับคอมพิวเตอร์ก็ได้หรือหัวปลั๊กก็ได้ เน้นถ้าเป็นหัวปลั๊กครับ แนะนำเป็นหัวปลั๊กที่2 แอมป์นะครับ 2 แอมป์หรือว่า 2.4 ก็ได้นะครับ เพื่อที่จะให้จ่ายไฟได้แรงนั่นเองนะครับ แล้วเราก็มาทำการกดเปิดได้เลยนะครับ ตัวนี้เนาะ ก็เปิดเหมือนตัว Q2 ได้เลยนะครับ ตัวนี้เห็นไหม ปึ๊บปึ๊บ ตัวนี้ก็จะเป็นปิดเปิดธรรมดานะครับ ตัวนี้ผมชอบอยู่นะครับ เพราะว่าหลังจากที่ลองนะครับ ตัวไฟฉาย UV ในหลายๆยี่ห้อนะครับ ก็คือสิ่งที่ผมเจอก็คือปัญหานะ เวลาเราส่องเนี่ยครับ ไฟฉายตัวเนี้ยมันจะไม่เป็น เขาเรียกว่าวงกลมแบบนี้นะครับ มันจะมีจุดวงกลมอยู่ตรงกลางนะ แต่ว่าตัวเนี้ยทำออกมาได้ดีเลยนะครับทำออกมาได้ดีเลยก็คือไม่มีจุดเงาดำๆอยู่ตรงกลางนี้ เพราะว่าถ้าหากว่ารุ่นที่มีเงาดำๆอยู่ตรงกลางเนี่ย เวลาเราส่องเข้ากับตัวบอร์ดนะครับ บริเวณที่มันเป็นเงาดำๆเนี่ยกาวมันก็จะไม่แห้งนั่นเองนะ เพราะว่ามันจะอยู่สังเกตว่ามันจะอยู่ตรงกลางของตัวหลอดไฟเลยนะ ถ้าเวลาเราส่องในรุ่นอื่นๆนะ หรือพี่ๆมีไฟฉาย UV ในมือเนี่ยก็ลองส่องดูว่ามีเงาอยู่ไหมนะครับ ถ้ามีเงาอยู่เนี่ยบริเวณตรงนี้มันจะไม่ค่อยแห้งนะ กาวมันจะไม่ค่อยแห้งนะครับ ปึ๊บอย่างนี้ แต่ตัวเนี้ยดูแล้วมันทำออกมาได้ดีนะครับ ดีไซน์ออกมาได้ดี เพราะว่า มันจะมีในส่วนของตัวเลนขยายอยู่ตรงนี้เห็นไหมเลนขยายทำให้ตัวไฟฉาย UV เนี่ยเข้มข้นยิ่งขึ้น แล้วก็ไม่มีเงาอย่างที่ผมบอกเห็นไหมตัวนี้เขาทำเลนขยายออกมาอยู่ตรงกลาง นี่ออกแบบมาได้ดีเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามา test กันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างว่าถ้าส่องไฟฉายไปแล้วเนี่ยมันแห้งไหมนะครับ ตัวนี้จะเป็นที่ผมเอามา test ก็จะเป็นกาว UV ตัว 3 วิที่ผมขายอยู่เนาะเป็นของมีทั้ง Relight นะครับ แล้วก็ตัว Mechanic นะครับ เดี๋ยวเรามาลอง test กันนะครับ ผมมีทั้งหมด 4-5 สีเนาะสีเหลือง สีดำ สีเขียว สีใส เพราะตัวนี้ผมเอามา test ในเรื่องของ ปั๊บสีเหลือง ออกมาเยอะเลย ออกมาก็ออกมา เอามา test ใส่บนบอร์ดนะครับ เพราะว่า อยากจะลองดูว่าถ้าบอร์ด Samsung หรือว่าบอร์ด Android เนี่ย เวลาเราเอามา test ซ่อมบอร์ดเนี่ย นะครับ ปิดจุดที่เราซ่อมบอร์ดเนี่ย มันจะเป็นยังไงบ้าง มันจะ ขาวหรือว่าดำสนิทไหมอะไรพวกนี้นะ ผมก็ได้เอามาลอง test ดูนะครับตัวนี้ มีสีฟ้านะครับ สีฟ้าแล้วก็สีเขียวนะครับผม แล้วก็สีใสนะครับ จะมีทั้งหมด5สีตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ตัว Q2 เป็นตัว test เพราะมีแบตเตอรี่เนาะ test สัก 30 วิแรกก่อนนะครับ 30 วิแรกเนาะ มัน ไอตัว2ข้างนี้อาจจะไม่โดนนะ เดี๋ยวเราลอง test ไปทีละครึ่งแล้วกันนะครับ หรือว่าเดี๋ยวผมจะจับอีกก้อนหนึ่งเดี๋ยวลองดูก่อนเนาะ ผ่านไป 30 วินะครับ ตัวนี้แห้งแล้วนะครับ แห้งแล้ว ตัวนี้ล่ะ นุ่มๆอยู่นะ ตัวนี้ไม่แห้งเลย โอเค แล้วมันไม่โดนอยู่แล้วเนาะ เอาอีกสักทีหนึ่งครับ ผมเปิดพร้อมกัน2ลูกเลยนะ ส่องไว้ตรงกลางนี้ ตรงนี้ เรียบร้อยครับ ปึ๊บ จะเห็นได้ว่าฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ที่เรา ไฟฉาย สีใสๆตัวนี้ที่เราฉายไปตอน 30 วิแรกนะ ก็แข็งแน่นอนนะครับ แข็ง แข็งจนถึง ข้างล่างเลย เห็นไหม มันออกมาเป็นเม็ดอย่างนี้เลย เม็ดสีอย่างนี้เลยนะครับ มาตัวที่2ล่ะเป็นยังไงบ้าง ปึ๊บ เดี๋ยวจะหักออกมาให้ดูนะ โอเค อันนี้ก็แข็งจนถึงข้างล่างเลยนะครับ ตัวนี้แข็งจนถึงข้างล่างเลย ตัวนี้นะ อีกอันนึงล่ะ ค่อนข้างที่จะหนาหน่อย ตัวนี้ก็แข็งจนถึงข้างล่างเหมือนกันนะครับ แข็งไหม แข็งนะครับ สีเหลืองตัวนี้ล่ะ โอเค ตัวนี้ก็แข็งแล้วนะครับ จะมีตัวเนี้ยที่ผมบีบที่มันไหลทะลักออกมาเนี่ยไม่แข็งนะ แต่ตัวเนี้ยแข็งแล้ว แข็งแล้วนะครับ แข็งทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้เนาะ หลังจากที่ สายไฟไปแค่ 30 วิเนี่ย ก็ถือว่าโอเคนะครับ แข็งแล้วนะครับ ตัวนี้เห็นไหม กับไฟฉาย UV นะครับ ของทาง Mechanic นะ ทำออกมาได้ดี รูปทรงก็ไม่ใหญ่มากนักนะครับ ถ้าเอาเปรียบเทียบกับเครื่องมือช่างบนโต๊ะก็ น่าจะประมาณกับ เดี๋ยวนะ ผมเอาตัวนี้วงดูสิ โอเค เล็กกว่าตัววงของตัวนี้นะครับ เล็กกว่านะครับ เล็กกว่าตัววงของตัว เทปเหลืองนะครับเทปเหลืองกันความร้อนตัวนี้นะเห็นไหมตัวนี้เล็กกว่าขนาดก็โอเคพอมืออยู่นะครับตัวนี้โอเคใช้งานได้ครับตัวนี้ พี่ๆท่านใดสนใจก็ inbox เข้ามาสอบถามได้นะครับราคาไม่แพงนะผมมีพร้อมจำหน่ายทั้ง2รุ่นนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ